ไอ้หนุ่มคนนี้เขาเป็นนักปราบปีศาจปราบผี และด้วยพรสวรรค์ที่โดดเด่นทำให้เขานั้นเป็นถึงอันดับหนึ่งของโรงเรียน แต่ติดอยู่อย่างเดียวก็คือไอ้หมอนี่มันดันกลัวปีศาจอะดิโอ้โห เห็นปีศาจทีแล้วกูจะร้องเฮ้ยมันน่ากลัว ทั้งๆที่มันอุตส่าห์รับปากผู้ว่าจ้างมาแล้วว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวกูจบ แต่ที่ไหนได้แม่งกลัวจัดทำทรงนั่งขรึมจนไอ้ปีศาจแม่งรู้ว่าไอ้หมอนี่มันกลัวก็เลยต้องนั่งเปิดอกคุยกัน เพราะสมเพชเหลือเกินเป็นถึง exorcist ปราบปีศาจปราบผีแต่เสือกมานั่งร้องไห้ ซึ่งพอคุยกันไปคุยกันมาเนี่ยปรากฏว่าไอ้ปีศาจตนนี้เนี่ยอ้าวมันก็ตัวดีนี่เขาก็ไม่ได้อยากจะมาสิงเด็กหรอกแต่เพราะว่าไอ้หัวหน้าราชาปีศาจเนี่ยเขาสั่งลงมา เลยทำให้ทั้งคู่นั้นตกลงกันว่าจะแยกย้ายกันไปเพราะว่าจบเรื่องแล้วแต่ยังไม่ทันไรราชาปีศาจมันก็โผล่ออกมาจริงๆเพราะมันก็กำลังต้องการวิญญาณคุณภาพดีและก็จะเจือนทุกคนตรงนั้นด้วยแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยไอฮาราอิคิโยชิเขาเป็นถึง exorcist ที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์คือมันเก่งจริงแต่ติดแค่ว่ามันกลัวปีศาจเท่านั้นเองเพราะว่าเขานั้นสามารถที่จะจัดการกับราชาปีศาจได้แบบชิวๆสิวไม่ขึ้นในขณะที่นักเรียนที่ขึ้นชื่อว่าตึงๆในโรงเรียนเนี่ยมาเจอกับราชาปีศาจยังเหนื่อยเลยนั่นก็เป็นการบ่งบอกแล้วว่าตัวคิโยชิคุงของเรานั้นไม่ธรรมดาและสาเหตุที่เขามาเป็น exorcist ก็เพราะว่าพ่อกับแม่ของเขานั้นถูกปีศาจเจือนไปและเขาก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกซึ่งพอมาได้จัดการ1ใน13ราชาปีศาจไปแล้วมันก็เป็นที่จับตามองของทาง exorcist ด้วยกันเองรวมถึงเหล่าราชาปีศาจดุๆแถมเขายังต้องมาเข้าเรียนในโรงเรียนมัธยมปลายธรรมดาธรรมดาอีกด้วยกับมังงะเรื่อง Exorcist no kiyoshi kun หรือชื่อไทยก็คือมือปราบปีศาจคิโยชิคุงโอ้ยเฮียรอยสักมันโคตรเท่